ผมว่าโดนขังแน่นอนกลับประเทศไม่ได้ จริงเหรอ พี่ตินจริงเหรอ นั่งกินแล้วพักเหนื่อย ยี่สิบแปด พี่จิวกดให้ยี่สิบแปดขอบคุณหลายๆพี่จิวจ้ะ เดี๋ยวครบสามสิบไหม เธอไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปรับว่าจันจริงเหรอพี่ตินจะมารับใช่ไหม พี่ตินจะมารับใช่ไหม คนอื่นๆนี่ดีประสัน ใกล้ถึงเวลา ใกล้ถึงเวลา สละว่าสัน แต่ตอนนี้เห็นเขาบอกว่าที่ไทยจะมีสึนามิอีกรอบนึงนะพี่ติน ไทยจะมีสึนามิอีกรอบนึงนะไทยอ่ะ โอเคไหมสวัยมานัด ลง กันปาประสานสวัยขอบคุณหลายๆสวัย วันนี้ประธานาธิบดีเกาหลีโดนปลดแล้ว จริงเหรอ จริงเหรอพี่ติน เกาหลีไหนเกาหลีใต้เกาหลีเหนือ กินเป็นเหรอครับปนแมงกุจีโอ้ปนแมงจีนูน ข้ามเข่าเหนียวร้อนๆกินเป็นมิสเตอร์คิมกินเป็นแมงจีนูนอ่ะกินเป็นแมงกุดกีไม่กินโอเคบอ ตำแตงว่าสั่นโอ้ตำแตงตำแตงมิสเตอร์คิมอยากกิน <laughs> พี่จิวบอก love ยี่สิบเก้าว่าสั่นขอบคุณหลายๆพี่จิวจ้า ยังเลยยังไม่นอนว่าสั่นพี่นุสรเจ้า เนื้อแดดเดียวเนื้อแดดเดียวก็มา มิสเตอร์คิมมามาแบ่งแนมเนื้อแดดเดียวน่ะจังใด จริงดิเกาหลีใต้สรุปรอสงครามโลกว่าสั่น มันจะมีจริงๆเหรอทุกคน สงครามโลกพี่จิวสวัยมาทางไหนไปทางนั้นว่าสั่น สวัย ผมผมก็กินตำแตงฝีมือพิงกี้ว่าสั่น แม่นตีพี่ติน love ยี่สิบเก้านกกองก้อยขอบคุณหลายๆกองก้อย กองก้อยนูรีขอบคุณหลายๆนูรีโอเคปะเดี๋ยวเข้าไปบ้านเดี๋ยวเข้าไปบ้านนูรีโอเคไหม ผมว่าจานจิวหนีไม่ทันน่ะสงครามโลกว่าสั่น พี่จิ๋วแล้วอยู่อิตาลีแดะ จังไหนเหลือสามสิบอุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากเลย พี่จิวขนมากระทืบไลค์ให้พี่จิวขนมากระทืบไลค์ให้น้องขอบคุณหลายๆพี่จิวจ๋า พี่จิวน่ารักมาก นมยานเกินมา ลูกสองนะพี่จิว ลูกสอง ลูกสอง หนีไม่ทัน นมยานเกินหนีไม่ทันเหรอหรืออะไร <laughs> จังไหน พี่จิวบอกลูกลูกสามมาสั่น ไม่ใช่พ่อมัวแต่ติดสายชาร์จจานจิวอะสั่น พี่จิวลูกสามเหรอ พี่จิวอ่ะ ใช่เหรอ ขนมมาสั่น ขนมสามลูกเหรอ ลงลงมาสั่นพี่มาดาม ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ โอเคไหมทุกคน ครบชั่วโมงแล้ว ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณพี่จิวที่ขนมากระทืบไลค์ให้น้อง ขอบคุณทุกคนมากเลยที่มาให้กำลังใจ โอเคไหม ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกด subscribe กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วย หัวหน้าหอมเหมือนที่ได้กินหัวหอมที่ชื่นใจวะสัน อืมขอบคุณมากค่ะ พี่นุสรณ์เจ้า ผมลูกเจ็ดแล้วจานจิววะสัน แต่ละคนขำมากบายบายแล้ว ทุกคนขอบคุณมากเลยนะ พี่เสือเย็นพี่จิวโอเค <laughs> มิสเตอร์คิมขอบคุณค่ะนูริขอบคุณขอบคุณทุกคนเลยนะ ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อด้วย โอเคไหมตะวันมาริทุกคนเลย โอเคไหมทุกคนทุกคนเลย ทุกคนทุกคน โอเค everyone โอเค Xin chào xin chào เวียดนาม Cảm ơn cảm ơn โอเค Cảm ơn โอ้คนนี้มาด้วยขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ คนนี้มาด้วยขอบคุณนะคะ วิถีสองฝั่งโขงก็มา โอ้โห ไปแล้ววิถีสองฝั่งฝั่งโขงขอบคุณนะคะที่มา โอเคไหมไปแล้วค่ะ วายวายวายย่านหลังให้ ไม่เข้าใจ รักนะจุ๊บจุ๊บว่าสั่น